สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกเหนือธรรมชาติ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดหลอนที่หลายคนต้องเคยได้ยินมาแล้ว การเล่นผีถ้วยแก้ว ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเป็นแค่เกม แต่สำหรับพวกเขามันคือการเดินทางสู่ฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มเพื่อนสี่คนตัดสินใจท้าทายสิ่งที่พวกเขาไม่เชื่อ การเล่นผีถ้วยแก้วในบ้านร้างที่เคยมีคนหายตัวไปอย่างลึกลับ ยี่สิบ ปีก่อน แต่สิ่งที่พวกเขาเจอไม่ใช่แค่เกมสนุกๆ แต่มันคือวิญญาณที่เฝ้ารอพวกเขาอยู่ ถ้าคุณกล้าพอ มาร่วมกันค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาในคืนนั้น อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับแบบนี้ครับ
เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้แห้งกรอบดังแผ่วเบา ท่ามกลางความมืดมิดของคืนเดือนมืด บ้านร้างหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ปลายซอยเปลี่ยว มันเป็นบ้านสองชั้นสไตล์โคโลเนียลที่สร้างมานานกว่า ห้าสิบ ปี ผนังสีขาวซีดจางลอกเป็นแผ่น หน้าต่างบานใหญ่ถูกปิดตายด้วยแผ่นไม้ ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าใกล้บ้านหลังนี้ นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ประหลาดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เสียงรถยนต์แล่นมาจอดหน้าบ้าน ไฟหน้ารถสาดส่องเข้าไปในรั้วบ้านที่รกร้าง ประตูรถเปิดออกและร่างของวัยรุ่นสี่คนก้าวลงมา พวกเขาคือ มีน เอก พลอย และปู เพื่อนสนิทที่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน พลอยแสดงท่าทีลังเลและกังวล เธอถามเพื่อนๆด้วยความไม่มั่นใจว่าพวกเขาแน่ใจจริงๆ หรือที่จะเล่นผีถ้วยแก้วในสถานที่เช่นนี้ มิ้นตอบกลับด้วยน้ำเสียงกวนๆว่าพลอยกลัวไปหรือเปล่า ทำให้พลอยพยายามแก้ตัวว่าเธอไม่ได้กลัว แค่รู้สึกไม่สบายใจเท่านั้น เอกพยายามให้กำลังใจเพื่อนๆ โดยบอกว่าพวกเขาแค่จะเล่นผีถ้วยแก้วเท่านั้น ไม่มีอะไรน่ากลัว เขาเป็นคนชักชวนให้มาเล่นที่นี่ด้วยความหลงใหลในเรื่องลี้ลับ ในขณะที่ปูยืนนิ่งมองบ้านด้วยสีหน้าไม่สบายใจ เขาแสดงความเห็นว่าพวกเขาไม่ควรยุ่งกับเรื่องแบบนี้ เพราะอาจจะเป็นอันตราย มิ้นแสดงท่าทีไม่เชื่อในเรื่องผีสางนางไม้ เธอบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องหลอกเด็ก และพวกเขาโตเกินกว่าจะเชื่อเรื่องพวกนี้แล้ว ทั้งสี่เดินเข้าไปในบริเวณบ้านหญ้าขึ้นรกสูงถึงเข่า เศษใบไม้แห้งส่งเสียงดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า มิ้นเดินนำหน้าอย่างมั่นใจ ตามด้วยเอกที่กวาดตามองไปรอบๆอย่างตื่นเต้น ส่วนพลอยและปูเดินตามหลังช้าๆด้วยท่าทางลังเล พวกเขาเปิดประตูบ้านที่ไม่ได้ล็อกเข้าไป เสียงประตูลั่นเอียดอาดดังสนั่น ภายในบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงไฟฉายจากมือถือที่ส่องนำทาง กลิ่นอับชื้นโชยมา ฝุ่นหนาเตอะลอยฟุ้งเมื่อพวกเขาเดินผ่าน เอกเริ่มเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเล่นผีถ้วยแก้ว เขาหยิบถ้วยแก้วและแผ่นกระดาษที่เขียนตัวอักษรออกมาจากเป้ พวกเขาเลือกห้องโถงใหญ่เป็นสถานที่เล่น วางแผ่นกระดาษลงบนพื้นและนั่งล้อมวงกัน มิ้นจุดเทียนวางรอบวงส่องแสงสลัวไปทั่วห้อง เอกแนะนำให้ทุกคนวางนิ้วบนถ้วยแก้ว และนับหนึ่งถึงสามพร้อมกันพวกเขาทำตาม แต่เมื่อนับเสร็จไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้วยแก้วยังคงอยู่นิ่ง มิ้นแสดงท่าทีเหยาะๆว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่เธอคาดไว้ แต่แล้วจู่ๆถ้วยแก้วก็เริ่มขยับเล็กน้อย ทำให้ทุกคนสะดุ้งโหยง แต่ไม่มีใครกล้าปล่อยมือพลอยถามด้วยความตกใจว่าใครกำลังผลักถ้วยแก้วอยู่ แต่ทุกคนปฏิเสธ ถ้วยแก้วค่อยๆเคลื่อนไปบนแผ่นกระดาษ ชี้ไปที่ตัวอักษรทีละตัว เอกอ่านข้อความที่ถ้วยแก้วสะกด มีวิญญาณอยู่ที่นี่ ทันใดนั้น เสียงเคาะดังมาจากชั้นบนของบ้าน ตามด้วยเสียงฝีเท้าย่ำหนักๆราวกับมีใครกำลังเดินอยู่ มิ้นพยายามแสดงความกล้าแต่น้ำเสียงของเธอเริ่มสั่นเครือ ถ้วยแก้วเคลื่อนที่เร็วขึ้น สะกดข้อความใหม่ ออกไปจากบ้านของฉัน ทำให้เอกอ่านตามด้วยความหวาดกลัว ปูพยายามขอให้หยุดเล่น แต่ทันใดนั้น ประตูห้องก็ปิดกระแทกเสียงดัง ลมเย็นพัดแรงจนเทียนดับทั้งหมด ความมืดมิดปกคลุมไปทั่ว เสียงกรีดร้องของพลอยดังลั่น เธอบอกว่ามีอะไรจับขาเธออยู่ ทุกคนลุกขึ้นอย่างทุลักทุเลพยายามหาทางออกจากห้องในความมืด แต่ประตูถูกล็อกจากภายนอก พวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังมาจากมุมห้อง มิ้นพยายามหาโทรศัพท์ในกระเป๋า เมื่อเปิดไฟฉาย แสงสว่างสาดส่องไปทั่วห้อง เผยให้เห็นร่างโปร่งแสงของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่มุมห้อง ใบหน้าซีดเผือดไร้แววตา ผมยาวสยายปรกหน้า ปูอุทานด้วยความตกใจ และรีบสวดมนต์ภาวนา ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทุกคนถอยหลังจนชิดผนัง หัวใจเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว มิ้นพยายามบอกตัวเองว่าเธอไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น แต่น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ ร่างนั้นหยุดตรงหน้ามิ้น ชี้นิ้วไปที่เธอ พูดว่าเธอคือคนที่ไม่เชื่อ และต้องอยู่ที่นี่กับวิญญาณ มือโปร่งแสงเอื้อมมาคว้าแขนมิ้น เธอกรีดร้องสุดเสียงพยายามสะบัดหนี แต่ไม่เป็นผล ร่างของเธอค่อยๆจางหายไปพร้อมกับวิญญาณนั้น เพื่อนๆร้องเรียกชื่อมิ้น แต่ก็สายเกินไป มิ้นหายไปแล้ว ประตูห้องเปิดออกเองเอกพลอย และปูวิ่งออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาขับรถออกไปด้วยความเร็วสูง ไม่มีใครพูดอะไรตลอดทาง ต่างคนต่างนั่งนิ่งด้วยความตกใจ และเสียใจที่สูญเสียเพื่อนไป นับจากคืนนั้น ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกเลย มิ้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงข่าวลือที่เล่าขานกันว่าเธอถูกวิญญาณจับตัวไป บ้านร้างหลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ แต่ในยามค่ำคืน บางครั้งผู้คนแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาของหญิงสาว และเห็นแสงไฟวูบวาบในบ้านร้างราวกับว่ายังมีใครบางคนอาศัยอยู่ หลายปีผ่านไป เอกพลอยและปู ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่พวกเขายังคงฝันเห็นภาพของมิ้นและถ้วยแก้วอยู่เสมอ ความรู้สึกผิด และคำถามที่ไม่มีคำตอบยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา ราวกับว่าเรื่องราวในคืนนั้นยังไม่จบสิ้น และอาจมีบางสิ่งบางอย่างรอคอยพวกเขาอยู่ ในวันครบรอบสิบปีของเหตุการณ์นั้น ทั้งสามได้รับข้อความลึกลับจากเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่รู้จัก ข้อความนั้นมีเพียงประโยคสั้นๆว่า กลับมาเล่นกันอีกครั้งไหม พร้อมกับที่อยู่ของบ้านร้างหลังนั้น เอกรู้สึกตื่นเต้นและอยากไขปริศนา ในขณะที่พลอยและปูลังเลใจ แต่ในที่สุดความรู้สึกผิด และความอยากรู้อยากเห็นก็ชนะพวกเขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้ง เมื่อมาถึง บ้านยังคงมีสภาพเหมือนเดิมทุกอย่าง ราวกับเวลาหยุดนิ่ง พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านด้วยความระแวดระวัง ห้องโถงยังคงมีแผ่นกระดาษ และถ้วยแก้ววางอยู่ตรงกลาง เหมือนกับว่าไม่มีใครแตะต้องมันมาตลอดสิบปี ด้วยความลังเล พวกเขานั่งลงรอบๆแผ่นกระดาษ วางนิ้วบนถ้วยแก้ว และเริ่มเรียกวิญญาณ ทันใดนั้นถ้วยแก้วก็เริ่มเคลื่อนที่สะกดข้อความว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมห้อง และเมื่อพวกเขาหันไปมอง ก็เห็นมิ้นยืนอยู่ตรงนั้นในสภาพเหมือนวันสุดท้ายที่พวกเขาเห็นเธอ มิ้นยิ้มให้เพื่อนๆและพูดว่า ฉันรอพวกเธอมานานแล้ว เอกพลอยและปูตกใจจนพูดไม่ออก มิ้นเดินเข้ามาใกล้และอธิบายว่าเธอไม่ได้ตาย แต่ถูกกักขังอยู่ในมิติอื่นของบ้านหลังนี้ เธอเรียนรู้ความลับของบ้านและพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ และตอนนี้เธอต้องการให้เพื่อนๆอยู่กับเธอตลอดไป ทั้งสามคนรู้สึกสับสนและกลัว แต่ก็โล่งใจที่ได้เจอมิ้นอีกครั้ง พวกเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ จะอยู่กับมิ้นในโลกลึกลับนี้ หรือจะพยายามช่วยเธอให้หลุดพ้นและกลับสู่โลกความเป็นจริง ในขณะที่พวกเขากำลังคิดตัดสินใจ เสียงนาฬิกาโบราณในบ้านดังขึ้น ตีสิบสองครั้ง มิ้นมองพวกเขาด้วยสายตาคาดหวัง เวลาของพวกเราหมดแล้วตัดสินใจสิจะอยู่หรือไป เรื่องราวจบลงด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าเอกพลอยและปูตัดสินใจอย่างไร บ้านร้างหลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม เป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ และเป็นคำเตือนถึงอันตรายของการยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ ผู้คนในละแวกนั้นยังคงได้ยินเสียงหัวเราะ และเห็นแสงไฟวูบวาบจากบ้านร้างในยามค่ำคืน บ้างก็ว่าเห็นเงาร่างของวัยรุ่นสี่คนเดินวงเวียนอยู่ในบ้าน ราวกับว่าพวกเขากำลังเล่นเกมบางอย่างที่ไม่มีวันจบสิ้น เรื่องราวของการเล่นผีถ้วยแก้วครั้งสุดท้าย กลายเป็นตำนานท้องถิ่นที่เล่าขานสืบต่อกันมา เป็นบทเรียนสอนใจให้ระวังการยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่รู้ และเตือนใจว่าบางครั้งความอยากรู้อยากเห็นอาจนำพาเราไปสู่โลกที่เราไม่อาจหวนกลับได้อีก
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ขอบคุณครับ